ครับพี่น้องพอมาฮอดเฮือนก็มืดค่ำครับ ซั่วสิอาบน้ำกินข้าวกินท่า มาทำความสะอาดซะก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ ไปหากะ เกือบค่ำครับไปจอบนานำ ซั่วสิมาได้กะ ซั่วสิกินข้าวกินหยังกะ ค่ำพอดีมืดพอดีครับพี่น้อง ครับ แม่พริกก็มาตัดซ่อมทำความสะอาด เห็ดที่บ่าวดมหามาเนาะครับ ก็สิมาต้มไว้นะครับเนาะ อันทางแม่พริกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ล้างเห็ดตอนที่มันยังบ่ทันสุกเนาะครับเนาะ ถ้าล้างตอนดิบนี่ มันสิเฮ็ดให้ดอกเห็ดนี่แตกเนาะครับ เพิ่นสิต้มน้ำใส่เกลือนะครับเนาะ การใส่เกลือนี่สิเฮ็ดให้เห็ดนี่ขาว ครับน่ากินนะครับ เห็ดนี่สิขาวนวลเลยนะครับ
ขาวใส มันงาม
ต้มสามน้ำเนาะครับ เคล็ดลับมันก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง วิธีการล้างเห็ดเฮ็ดจั่งใดให้เห็ดสะอาด ก็คือ
เป็นขั้นตอนต่อไป
การอัน ล้างเห็ดครับต่อไปก็คือการอันนี้ก็ซ่อมเห็ดซะก่อนเนาะครับตัดตีนตัดหยังให้มันสะอาด
แม่เสือเด้
ต่อไปก็ อันหม้อนี่ก็ ต้มให้มันเดือดก่อนนะครับเนาะจั่งสิเอาเห็ดลงนะครับ พอน้ำมันเดือด ก็เอาเห็ดลงนะครับแต่ว่า ในหม้อนี่ต้องใส่เกลือซะก่อนนะครับ ถ้าเราต้มนี่มันได้ใช้เวลาโดนเลยครับพี่น้องที่แรกผมบ่าวดมก็ว่าสิได้กินข้าวแลงกับอัน ต้มเห็ดขมนี่ล่ะแต่ว่าคือสิบ่ไหวครับ ท้องร้องจอกๆแล้ว ก็เลยกินข้าวก่อนเนาะครับ ครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็เอาเห็ดลงเนาะครับเนาะพี่น้อง
เบิ่งกันมันเดือด ต้มไปนี่ขี้เหงื่อมันละหลุดไปเองเด้ ขี้เหงื่อที่ติดเด้อดอก
ใช้เวลาต้มประมาณ 20 นาทีนะครับ แต่ละน้ำเนาะ แต่ว่าการต้มเราก็ต้องคนไปนำครับพี่น้อง ถ้าบ่คนมันสิติดก้นหม้อนะครับ ถ้ามันถูกความร้อนแบบนี้แล้ว ตีงแรงส่ำใดมันก็บ่แตกครับพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับครับ
ขนาดบ่ายซื้อยังหลุดเลย
ต้องคนไปเรื่อยๆครับ ครับ นี่พี่น้อง ปูนบุยๆๆๆจั่งซี้คน ต้องคนเรื่อยๆครับ คนให้เศษดินหรือว่าเศษใบไม้ที่มันติดมานำเห็ดนะครับ ให้มันหลุดออกนะครับพี่น้อง แล้วเราก็พอมันแข็งได้ที่แล้ว เราก็ไปเท ใส่น้ำเย็นราดล้างเลยครับ ฉีดเลยครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เห็ดสิสะอาดครับพี่น้อง แล้วก็บ่แตกบ่เละบ่มุ่นครับพี่น้อง นะครับ สิเอามาเทแล้วครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ โอ้ บังไฟเนาะบัดนี้
หม้อก็ล้าง ล้างต้มใหม่
นี่ครับพี่น้อง พอมันต้มสุกแล้ว เวลามาล้างเนี่ย มันสิออกเบิดครับ พวกเศษใบไม้ เศษดินที่ติดมานำเห็ดนะครับ มันสิสะอาดเลยครับ ขาวจั๊วะเลยครับนี่ เห็นบ่ บัดนี้เวลาเราอยากกินเนาะครับเนาะพี่น้อง แค่เอาออกมาอุ่นเนาะครับ เราก็กินได้เลยเนาะครับ มันก็สะอาดน่ากินเนาะครับ น้ำก็บ่แหล่เด้ครับพี่น้อง น้ำก็ขาวใส น้ำขุ่นครับ บ่แม่นน้ำแหล่ครับ สูตรนี้พี่น้องเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่าวดมกะ แม่พริกเพิ่นก็เฮ็ดมา โอ้ย หลายปีดีดักแล้วล่ะครับ ผู้ชำนาญการผู้หนึ่งล่ะครับ ผู้นี้ก็ได้ ฉีดน้ำลงไป ล้างลงไป ฉีดแฮงส่ำใดบ่มีมุ่นครับ เห็ดนี่พี่น้อง ต้มอีกสองน้ำนะครับเด้อพี่น้อง แต่ละน้ำก็ต้องใส่เกลือ ต้มแต่ละเทื่อก็ประมาณ 20 นาทีเนาะครับเนาะ สามเทื่อก็ มันก็บ่แม่นว่าจืดจนบ่มีขมจักเม็ดดอกครับ มันก็ขมพอดีแซ่บล่ะครับพี่น้อง นี่บ่าวดมก็ต้มไว้แม่พริกเพิ่นก็ต้มไว้ก็ แช่เย็นไว้นะครับ เด้อ ยามอยากกินยามใดก็เอาออกมาอุ่นแล้วก็ ตำแจ่วปลาแดกใส่ส้มบักนาว จ้ำรวยปุ๊บครับแซ่บครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวดมลูกดกก็สิได้แนะนำพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ สิบ่ทันฮอดการจ้ำแจ่วดอกครับมื้อนี้ สิเก็บไว้ซะก่อนครับ ก็สิได้ต้มอีกสองน้ำหมดแล้วครับพี่น้อง เวลาพี่น้องต้มให้ต้มสามน้ำนะครับเด้อใส่เกลือทุกน้ำแต่หน้าน้ำแรกนี่ต้องออกมาล้างก่อนทำความสะอาดก่อนครับพี่น้อง มาเก็บเศษหินเศษใบไม้ครับที่มันติดมานำเห็ดให้มันสะอาดครับ เราจะอุ่นรอบสองนะครับเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ กระผมบ่าวดมลูกดก แล้วก็แม่พริกเนาะครับสิได้ อำลาพาจากไปก่อนนะครับมื้อหน้าฟ้าใหม่ก็สิได้ หาคลิปดีๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำแน่เด้อครับ ติดตามบ่าวดมนำแน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ